สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูพี่ครีมค่ะวันนี้นะคะครูพี่ครีมก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปตะลุยแบบฝึกหัดเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่กันค่ะ ทีนี้มาดูข้อที่ 2 กันเลยนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยครูได้ทำแบบฝึกหัดให้นักเรียนดูในเรื่องหลักการนับเบื้องต้นในข้อที่ 1 ไปแล้วนะคะ เด็กๆ ต่อมาข้อที่2เนี่ยจะเป็นการเรียงสับเปลี่ยนค่ะเด็กๆอ่ะทีนี้มาดูตามครูกันเลยค่ะโจทย์เขาบอกว่า เลือกตัวอักษร 4 ตัวจากคำว่า equation ก็คือมีตัว e ตัว q ตัว u ตัว a ตัว t ตัว i ตัว o ตัว n มาสร้างเป็นคำใหม่นะคะ เด็กๆ โดยไม่คำนึงถึงความหมายเนี่ยได้กี่วิธี เมื่อต้องการให้ประกอบด้วยพยัญชนะทั้ง 3 ตัวอ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆเขาบอกว่า เอามาสร้างเป็นคำใหม่ โดยไม่คำนึงความหมาย เมื่อต้องการให้ประกอบด้วยทั้งหมด เลือกตัวอักษรมา4ตัวใช่ไหมคะเด็กๆเขาบอกอ่ะเราก็ทำตามโจทย์เขาบอกก่อนเลย วิธีทำเด็กๆทำไปพร้อมครูกันเลยนะคะเลือกตัวอักษรจากสี่จะเขาบอกว่าเลือกตัวอักษร4ตัวจากคำว่า equation อ่ะเดี๋ยวครูจะต้องตีกรอบให้นักเรียนเห็นชัดๆนะคะ เพื่อไม่ให้นักเรียนมั่วเนาะอ่ะเลือกมา4ตัว จากคำว่า equation เดี๋ยวครูจะไฮไลท์ให้นักเรียนดูเลือกมา4ตัวเนาะเขาบอกว่า4ตัวนี้จากคำว่า equation มาดูคำว่า equation พร้อมครูไปก่อนนะคะนักเรียน equation เนี่ยตัวไหนเป็นสระตัวไหนเป็นพยัญชนะบ้างไปดูพร้อมครูกันก่อนค่ะ ตัว e เนี่ยเป็นสระใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสระเนี่ยครูจะไฮไลท์สีเหลืองนะคะ ให้เพื่อให้เด็กๆเนี่ยเห็นได้ชัดขึ้นนะตัว e แล้วก็ตัว q เป็นสระหรือพยัญชนะเอ่ยตัว q เป็นพยัญชนะนะคะ เด็กๆครูจะไฮไลท์เป็นสีชมพูดีกว่า ให้เห็นชัดๆตัว u เป็นสระครูจะไฮไลท์สีเหลือง ตัว a เป็นสระครูก็จะไฮไลท์สีเหลืองนะคะ เพื่อให้นักเรียนมองง่ายขึ้นนะ ตัว t เนี่ยเป็นพยัญชนะใช่ไหมคะพยัญชนะครูจะไฮไลท์สีชมพู ตัว I เป็นสระครูจะไฮไลท์สีเหลือง ตัว O เป็นสระครูจะไฮไลท์สีเหลืองนะคะ แล้วก็ตัว N เป็นพยัญชนะครูจะไฮไลท์สีชมพู ทีนี้เขาบอกว่าเลือกตัวอักษร4ตัวจากเนี่ยตัวอักษรของ equation มีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ นับไปพร้อมครู มีทั้งหมด8ตัว เขาบอกว่าให้เลือกตัวอักษรจาก4ตัวจากคำว่า equation โดยจะต้องประกอบด้วยพยัญชนะ3ตัวนะคะเด็กๆที่เหลือก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวอะไรก็ได้พยัญชนะหรือสระก็ได้เขาไม่บังคับ แต่เขาบังคับว่าตัวอักษร4ตัวของเราเนี่ยจะต้องเป็นพยัญชนะไปแล้วนะคะเด็กๆ3ตัว พยัญชนะของเราจากคำที่เราดูด้านบนของ equation มีพยัญชนะกี่ตัวคะเด็กๆที่ครูไฮไลท์สีชมพู มีพยัญชนะก็คือตัว Q ตัว T ตัว N มีทั้งหมด 3 ตัว ครูประกอบด้วยพยัญชนะ 3 ตัวแสดงว่าตัวแรกของครูนะคะครูจะให้เป็นพยัญชนะเนาะครูสามารถเอาพยัญชนะใส่ลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมแรกก็คือสร้างเป็นตัวอักษร4ตัวเนี่ยได้กี่วิธีคะเด็กๆ เพราะว่าพยัญชนะครูมี 3 ตัวก็จะได้ทั้งหมด 3 วิธี3 วิธีนะคะ แล้วก็สมมติในกรอบแรกนะคะครูได้เลือกตัว Q ไปแล้วครูจะเลือก Q T N ตัว Q ตัว T หรือตัว N ก็ได้ครูมีโอกาสเลือกทั้งหมด 3 ตัว สมมติว่าอันแรกครูเลือกตัว Q ไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ แสดงว่าที่เหลือช่องที่2เนี่ยครูจะมีให้ครูเลือกตัว T กับตัว N แสดงว่าครูมีโอกาสเลือกได้อีก 2 ตัวก็คือตัว T กับตัว N ก็กลายเป็น 2 วิธี ต่อมาตัวที่ 3 เมื่อครูเลือกพยัญชนะไปแล้ว Q กับ T ใช่ไหมคะเด็กๆ ครูมีโอกาสเลือกอีกตัวหนึ่งก็คือเหลือตัวเดียวแล้วที่ครูมีโอกาสเลือกก็คือ 1 นั่นก็คือ 1 วิธีนั่นเอง ก็คือครูมีโอกาสเลือกแค่พยัญชนะของครูมีแค่ 3 ตัวนะคะเด็กๆ สี่เหลี่ยมแรกก็คือครูมีโอกาสเลือกเลยว่า Q T N จะเอาอะไรลงไปใส่ดี สมมติกรอบแรกครูใส่ Q แสดงว่ากรอบที่2ครูก็จะเหลือ T กับ N ใช่ไหมคะเด็กๆแล้วก็กรอบที่3ครูก็จะเหลือตัวเดียวแล้วแบบเหมือนบังคับใส่แล้วครูเลือกไม่ได้แล้วโอเค เด็กๆเข้าใจนะคะต่อมา เขาบอกว่ามาสร้างเป็นคำใหม่โดยไม่คำนึงถึงความหมาย ทีนี้เราได้ไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆสามช่องเขาบอกว่าให้สร้างตัวอักษร4ตัว ทีนี้ตัวสุดท้ายเราจะเขาไม่ได้บังคับ เพราะว่าเราทำตามเกณฑ์ที่เขาบอกเรียบร้อยแล้วเขาต้องการประกอบด้วยพยัญชนะทั้ง3ตัวเราก็ทำให้เขาแล้วเนี่ยด้านหน้าพยัญชนะทั้ง3ตัว เพราะว่าพยัญชนะที่เขาให้มามันมีแค่ตัว Q ตัว T ตัว N สมมุติว่าเผื่อนักเรียนงงนะคะเด็กๆครูอธิบายก่อน เหมือนตัวด้านหน้าเนี่ยถ้าเราครูใส่ตัว Q เนี่ยครูจะใส่ตัว Q ตัว T ตัว N ก็ได้ครูมีโอกาสเลือกได้เลือกใส่ได้หมดเลยก็คือ3วิธีนั่นเองแล้วเหมือนอันที่2กรอบที่2ก็คือเหมือนสมมติว่ากรอบแรกครูใส่ Q ไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆตัวกรอบที่2ครูก็เหลือให้เลือกแค่2อันก็คือ T กับ N ก็เมื่อครูเลือกจาก2โอกาสที่ครูได้เลือกแล้วนะคะ สมมติครูเลือก T อันสุดท้ายก็เหลือ N เหมือนบังคับไปเลยว่าต้องใส่ N นะคะเด็กๆด้านหลังก็คือเลือกได้แค่วิธีเดียวแล้วเด็กๆไม่งงนะแล้วก็ต่อไปเขาบอกว่า ไปประกอบด้วยพยัญชนะทั้ง 3 ตัว แล้วก็ช่องสุดท้ายเขาไม่ เราทำตามเงื่อนไขที่เขาบอกแล้ว ช่องสุดท้ายเขาไม่ได้ fix ว่าจะต้องให้เราใส่เป็นอะไรนะคะเด็กๆทีนี้เราก็เหลือ Q T N เราใช้ไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ประกอบด้วยพยัญชนะทั้ง 3 ตัว เราทำตามที่โจทย์บอกเรียบร้อยแล้ว ก็คือเราใช้พยัญชนะไปหมดแล้ว เหลือสระที่เรายังไม่ได้ใช้สระมีตัว E ตัว U ตัว A ตัว I ตัว O มีกี่ตัวคะเด็กๆ มี 5 ตัว เราก็เขียน เราก็เอามาใส่สระ 5 ตัวนี้เราเอามาใส่ที่เหลือที่ว่างเราอยู่ข้างหลังให้มันครบ 4 ตัวได้ไหมคะเด็กๆได้ เราจะใส่ A E I O U ก็ได้ จะใส่ตัวไหนก็ได้ แสดงว่าเรามีโอกาสเลือกได้กี่วิธีคะเด็กๆ 5 วิธี 5 วิธีเนาะ ทีนี้ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เด็กๆ เราก็จับมาคูณกันเลย ก็จะได้เป็น3คูณ2คูณ1คูณ5ก็คือเราจะต้องทำงานให้ต่อเนื่องกัน นี่ก็คือ การเรียงสับเปลี่ยนนะคะเด็กๆ3คูณ2คูณ1คูณ5ได้เป็น30วิธีนั่นเองค่ะเด็กๆ ประกอบทีนี้เดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้เด็กๆฟังอีกรอบนึงนะคะ เพื่อไม่ให้งงเนาะ เขาบอกว่าเลือกตัวอักษร4ตัวจากคำว่า equation มาสร้างเป็นคำใหม่ แล้วคำใหม่ที่เราสร้างเนี่ย ก็คือ4อันนี้นะคะเด็กๆ จะต้อง4ตัวอักษรนี้จะต้องประกอบไปด้วยพยัญชนะ3ตัว ซึ่งพยัญชนะจากคำว่า equation เนี่ยมีแค่3ตัวตัว Q ตัว T ตัว N แล้วครูก็เอาตัว Q ตัว T ตัว N นะคะ มาใส่ในช่องแรกก็คือเรามีโอกาสเลือกได้กี่วิธีคะตัว Q ตัว T ตัว N เราจะใส่ตัวไหนก็ได้ เรามีโอกาสเลือกครั้งแรกได้เลือกได้ตั้ง3วิธี เราจะใส่ตัว Q ตัว T ตัว N ก็ได้ เมื่อเราใส่ตัว Q ไปแล้ว พยัญชนะตัวที่2เนี่ย เรามีโอกาสให้เลือกอีกแค่2ตัวก็คือตัว T กับตัว N เราก็จะเลือกได้2วิธี ส่วนช่องสุดท้ายที่เราจะใส่พยัญชนะอีกตัวหนึ่ง เราก็มีโอกาสเลือกได้แค่ตัวเดียว หรือว่าเหลือแค่ตัวเดียวให้เราเลือกก็ว่าได้ก็คือตัว N นะคะเด็กๆทีนี้เราก็ทำตามเงื่อนไขโจทย์บอกแล้วว่าพยัญชนะทั้ง3ตัว ทีนี้อีกช่องหนึ่งมันเหลือช่องว่างอยู่มันไม่ครบ4เราใช้พยัญชนะไปหมดแล้วนะคะเด็กๆ Q T N เหลือสระให้เราใช้ก็คือ E U A I O ก็คือเราจะต้องนำสระนะคะมาใช้สระเราเลือกได้ตั้งกี่วิธี เลยเลือกครั้งแรกมี5ตัวให้เราเลือกเราจะเลือกตัวไหนก็ได้ เราก็ใส่5วิธีไปเลยก็จากนั้นนำมาคูณกันนะคะเด็กๆก็จะเป็น3คูณ2คูณ1คูณ5ได้เป็น30วิธีนั่นเองค่ะ เด็กๆงงไหมเอ่ยเดี๋ยวครูจะเขียนสรุปตรงนี้นะคะเด็กๆ ดังนั้น เดี๋ยวครูจะเขียนแบบเป็นแบบนี้ดีกว่า ให้นักเรียนเห็นภาพได้ชัด สามารถเลือกพยัญชนะ ได้ 3 คูณ 2 คูณ 1 ก็คือพยัญชนะ 3 ตัวแรกที่โจทย์บังคับมานะคะ เด็กๆ เราสามารถเลือกได้ 6 วิธี และเลือกสระได้ 5 วิธี ดังนั้น สามารถนำมาสร้างเป็นคำใหม่ โดยไม่คำนึงถึงความหมาย เมื่อต้องการให้ตัวในสี่ตัวอักษรนั้นจะต้องเป็นพยัญชนะไปแล้ว 3 ตัวนะคะเด็กๆ เมื่อต้องการให้ประกอบด้วยพยัญชนะทั้ง 3 ตัว จะได้ทั้งหมด 30 วิธีนั่นเองค่ะเด็กๆ นี่ก็คือการแสดงวิธีทำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆสงสัยตรงไหน เด็กๆสามารถถามครูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยครูจะพาไปทำเรื่องแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องการจัดหมู่กันค่ะ ตามครูไปดูกันเลยค่ะ บ๊ายบาย